ถ้ากินแบบนี้นะครับ สมองเนี่ยจะเสื่อมเร็วขึ้นไป สิบ ปีเลยนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าสิ่งที่เรากินอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ บางอย่างเนี่ยดูแล้วน่ากิน บางอย่างดูแล้วดูไม่มีพิษมีภัย ดู friendly ด้วยซ้ำนะ แล้วก็เห็นคนอื่นๆเขาก็กินกัน แต่นะครับ ถ้าเรากินอย่างนั้นต่อเนื่องไปเนี่ยนะครับ สมองเราเนี่ยจะเสื่อมเร็วขึ้นนะครับ เอาล่ะวันนี้จะมาพูดถึงอาหารนะหลายๆอย่างที่มีโอกาสที่จะทำให้สมองของเราเนี่ยมีความเสื่อม อันดับแรกเลยครับศัตรูหมายเลขหนึ่งของสมองครับ พวกน้ำตาลนะต้องบอกว่าน้ำตาลเนี่ยเป็นกลุ่มอาหารสารอาหารคาร์โบไฮเดรตซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญของร่างกายนะ ผมไม่ได้บอกว่าให้หยุดการกินคาร์โบไฮเดรตนะ ต้องเข้าใจให้ชัดเจนก่อน แต่การกินน้ำตาลที่มากๆนะต่อเนื่องกันนานๆนะครับ อันนั้นอะไม่ดีกับสมอง น้ำตาลเนี่ยนะครับไม่ได้ทำแค่อ้วนนะ แต่สมองของเราเนี่ยจะเสื่อมจากอย่างช้าๆด้วยนะครับ มีงานวิจัยครับ Journal of Neurology บอกว่าคนที่มีน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงต่อเนื่องเรื้อรัง ซึ่งก็ประมาณพวกคนที่เป็นเบาหวานนั่นแหละนะครับ มีความสัมพันธ์นะกับสมองที่ฝ่อเร็วขึ้น และมีความสัมพันธ์กับโรคอัลไซเมอร์ในระยะยาว โดยเฉพาะคนที่บริโภค High Fructose Corn Syrup เคยได้ยินคำนี้ไหม High Fructose Corn Syrup คือน้ำตาลที่มาจากข้าวโพดที่มาทำเป็นไซรัปนะครับ พวกนี้เขาจะผสมอยู่ในน้ำอัดลมนะ ผสมอยู่ในน้ำผลไม้นะครับ ที่เป็นกล่องเป็นขวดอะไรต่างๆเนี่ยนะ การกิน High Fructose Corn Syrup เข้าไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ จะกระตุ้นให้เกิดภาวะที่เขาเรียกว่า Insulin Resistance โดยเฉพาะภาวะนี้เกิดขึ้นด้วยในสมอง สมองเนี่ยเจอระดับน้ำตาล เจอน้ำตาลก็จริง แต่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงน้ำตาลนั้นให้ไปเป็นพลังงานได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หลีกเลี่ยงได้ควรจะหลีกเลี่ยงนะ หลีกเลี่ยงอะไรล่ะ ขนมหวานจะจัดน้ำหวานน้ำผลไม้ที่เป็นกล่อง ในสมัยก่อนเนี่ยเราจะรู้สึกกันไงว่า เออ ไอ้น้ำผลไม้ที่เป็นกล่องๆเนี่ย มันคือ healthy food นะ มันคืออาหารสุขภาพนะครับ แต่ในจริงๆแล้วเนี่ย มันกลับผสมสารพวกนี้เยอะ และในน้ำผลไม้จริงๆที่เอากากออกไปเนี่ยนะครับ ทำให้คนที่กินเนี่ยเกิดน้ำตาลในเลือดเนี่ยพุ่งสูงขึ้น shooting ได้ ต่างกันเลยกับการกินผลไม้ที่มีกากใย เพราะว่ากากใยผลไม้เหล่านั้นเนี่ยนะครับ มันลด มันชะลอ ไม่ให้การดูดซึมน้ำตาลในเลือดเร็วเกินไป ทำให้ไม่เกิดน้ำตาลพุ่งสูงขึ้น อินซูลินต้องรีบออกมามากขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจำเป็นอยากจะกินผลไม้เนี่ย ให้กินผลไม้สดนะ ดื่มน้ำเปล่า หรือชาสมุนไพรที่ไม่หวานอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ อันแรกคือน้ำตาลนะ อันที่สองครับ ที่ทำลายสมองเลยคือไขมันทรานส์นะครับ ไขมันทรานส์เนี่ยจริงๆตอนนี้เนี่ยผิดกฎหมายนะ ไม่สามารถที่จะเอามา ใช้ประกอบอาหารได้แล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะ คนที่ชอบกินพวกเบเกอรี่โดนัทเฟรนช์ฟรายต่างๆนะ คือเกิดความร้อนเนี่ยบางทีไขมันพวกเนี้ยมันมีการแปรรูปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกินอาหารที่มีไขมันทรานส์ในปริมาณที่สูงต่อเนื่องกันเนี่ยเกิดภาวะสมองเสื่อมมากขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะกินไขมันให้ใช้ไขมันดี น้ำไขมันน้ำมันจากน้ำมันมะกอก อะโวคาโด หรือกินพวกถั่ว พวกนี้มีไขมันที่ดีนะครับ สามครับ อาหารแปรรูปครับ อันนี้กินทุกวันเลยนะ ล่าสุดเนี่ยมีหนังสือเล่มนึงกำลังดังมากเลย Ultra Processed Food นะ ใครได้อ่านหรือยังนะครับ เล่มนี้ค่อนข้างชัดเลยครับว่าการกินอาหารที่มีการแปรรูปมากๆเนี่ยทำลายสุขภาพมาก แฮม ไส้กรอก หมูยอ ลูกชิ้นนะ ไอ้พวกนี้มันประกอบไปด้วยสารที่ประกอบเข้าไปเช่นไนไตรท์นะ ใส่เกลือ โซเดียมเยอะๆเลย แล้วก็ใส่วัตถุกันเสียด้วยนะครับ ซึ่งเป็นสารให้เกิดการอักเสบขึ้นทั่วร่างกาย โดยเฉพาะในสมองด้วยนะครับ มีวารสารที่ British Medical Journal บอกว่าผู้ที่บริโภคอาหารแปรรูปสูง มีความเสี่ยงต่อภาวะอารมณ์ไม่ดี สมาธิสั้น และมีความจำเสื่อมมากกว่าคนปกตินะครับ เพราะฉะนั้นนะทางเลือกก็คือเราพยายามที่จะไม่กินอาหารแปรรูป หันมากินอาหารที่สดปรุงนะ ถ้ามีโอกาสปรุงเองได้คุกเองได้เนี่ยถือว่าดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกอ่าวัสดุเองได้นะครับ หรือกินเนื้อสัตว์แทนที่จะไปกินของทอดนี้เป็นต้นนะครับ อันดับสี่ครับ พวกแป้งขัดขาวครับ อันนี้ก็เป็นตัวเร่งของการอักเสบอย่างหนึ่งนะ แต่อย่างไรก็ตามนะ ผมต้องเรียนเพื่อนๆอย่างนี้ว่า พวกเราเป็นคนไทย คนเอเชียนะ พวกเรากินข้าวขาวกันมาตั้งแต่เด็กแต่เล็กนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปกลัวมากจนเกินไปก็แล้วกัน แต่ในสำหรับคนที่มี option นะ สามารถที่จะไปกินข้าวที่ไม่ขัดสีได้นะ ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะ พวกนี้เนี่ยนอกจากมันจะมี glycemic index นะครับ ที่ต่ำกว่านะพวกข้าวแป้งขัดขาวแล้วเนี่ย มันยังมีไฟเบอร์สูง มีสารเพื่อที่เขาเรียกว่าสารพฤกษเคมีต่างๆ ที่เป็นสีเนี่ยทำให้คุณค่าของอาหารพวกนี้มันมากขึ้นได้นะครับ การที่เราไปกินพวกข้าวแป้งที่มันขัดสีเส้นหมี่เนี่ย พูดง่ายๆว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยไวเนี่ยนะครับ เมื่อกินเข้าไปแล้วร่างกายจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลในทันที ก็ทำให้เกิดน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันมันเขาเรียกว่ามัน fluctuation มันผันผวนมันสูงมันต่ำอย่างนี้นะฮะ ก็มีโอกาสที่จะทำลายหลอดเลือดต่างๆ มีเกิดการอักเสบขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีทำให้เกิดการอักเสบในสมองและความจำเนี่ยแย่ลงได้นะครับ ตัวที่ห้าแล้วครับ แอลกอฮอล์ครับ โอ้ตัวนี้ตัวบล็อกสมองตัวจริงเลยนะครับ แม้จะดื่มเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็ยังส่งผลต่อสมอง เพื่อนๆใครเคยเมาบ้าง พอเมาแล้วไปขับรถรู้สึกไงบ้าง <laughs> นะ โอกาสเกิดอุบัติเหตุจากการกินแอลกอฮอล์เนี่ยมากมายทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะการกินแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะไปกดสมองส่วนหน้าที่เขาเรียกว่า prefrontal cortex นะ พอกดตรงนี้เนี่ยการวางแผนการตัดสินใจเสื่อมไปเลย เพราะฉะนั้นเป็นไปได้เห็นไหมว่าคนที่กินแอลกอฮอล์เนี่ยมักจะทำผิด โดยเฉพาะผิดกฎหมายบ้างผิดศีลธรรมบ้างนะแอลกอฮอล์เพราะมันไปกด prefrontal cortex นี่เองนะฮะนะความจำก็แย่นะครับ เกิด brain shrinkage ก็คือสมองเนี่ยมันเริ่มฝ่อลงนะครับ มีงานวิจัยใน Lancet บอกว่าดื่มเนี่ยการดื่มสุราแม้ระดับปานกลางก็ตามทำให้ความหนาแน่นของเนื้อสมองเนี่ยลดลงนะครับ เพราะนั้นก็ใครเลิกได้เลิกดีกว่าหันไปกินพวกดื่มชาสมุนไพรอะไรนี้แทนนะครับนะกินอย่างไรให้สมองไม่เสื่อมก่อนวัย ก็เน้นอาหารที่สุก อาหารปรุงเอง อาหารสด ผักหลากสีนะครับ ไขมันดีนะจากปลาทะเลน้ำมันมะกอกจากถั่ว โปรตีนจากปลาเต้าหู้ ดื่มน้ำสะอาดให้ได้ หกถึงแปด แก้ว แล้วก็งดของหวานของทอดและอาหารแปรรูปให้ได้มากที่สุดนะครับนะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า you are what you eat คำนี้จริงๆแล้วไม่เกินจริงเลยนะ เพราะว่าคุณกินยังไงคุณก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะทุกครั้งที่เรากินอาหารกินด้วยสตินะครับนะแม้ตอนนี้ผู้พูดเนี่ยก็เพิ่งจะไปเที่ยวมาก็กินมาเต็มที่นะแต่ยังไงก็ตามกลับมาเมืองไทยแล้วนะต้องลดลงบ้างนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะกินเพื่อสุขภาพกินเพื่อรักษาสมองให้ดีขึ้นไม่ให้สมองเสื่อมเร็วนะกว่าที่ควรนะครับ ด้วยความปรารถนาดีครับ Your friend is a doctor Doctor V Channel ครับ